สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อาจจะถูกใจคนไทยหลายๆคนนะครับ แต่ตัวผมถูกใจอย่างแน่นอนเลย เพราะมื้อนี้เป็นข้าวมันไก่ มื้อนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็จะมีของหวานให้ด้วย รู้สึกจะเป็นเฉาก๊วยนะครับ หน้าตาข้าวมันไก่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ข้าวมันไก่จะอร่อยก็ต้องอยู่ที่ข้าวกับน้ำจิ้มอย่างแน่นอนเลย ตอนที่ผมอยู่สวิสนั้นก็มีน้ำจิ้มยี่ห้อหนึ่งนะครับของตาพันท้ายนรสิงห์ที่ทางบ้านเราก็จะทำกินข้าวมันไก่กัน แต่ต้องซื้อน้ำจิ้มยี่ห้อนี้มาทานเมื่อสักครู่นี้ก็ลองชิมไปแล้วหนึ่งคำนะครับ อร่อยใช้ได้เลยนะฮะ เนื้อไก่ก็โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจัดอีกสักคำหนึ่งนะครับ ลุยครับ